สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อั๋นก็จะมารีวิว 4 ประตูแต่งหล่อๆแบบคันนี้เลยรุ่นใหม่ของเรานะครับ Next Gen XLS นะครับราคาจัดจำหน่ายนะครับ4ประตูที่ราคาดีที่สุดที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 879,000 บาท มีสีให้เลือกนะครับสีดำแบบคันนี้ สีขาว สีน้ำเงิน สีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็สี เทา นะครับเดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของคันนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างอันแต่งคันนี้นะครับตกแต่งออกมาได้ลงตัวมากๆเลยนะครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลย กระจังหน้าเราได้เปลี่ยนกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าที่เป็นทรงแรปเตอร์นะครับตัวอักษรของเขาสีดำขอบตัวอักษรแบบสีแดง ด้านล่างของกระจังเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบแผงรังผึ้งเพื่อที่ว่าลมจะเข้าที่ด้านหน้า แล้วก็กระจายออกที่ด้านข้างได้ดี ด้านบนมาพร้อมกับไฟ LED สีส้ม 3 จุด ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าเป็นสีส้มนะครับแบบนี้หรือเลือกแบบสีขาวแบบ LED สีขาวก็ได้นะครับ สำหรับจุดต่อมาเลยไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเนี่ยนะครับของเราก็จะเป็นโคมแบบ Multi Reflector นะครับเป็นแบบ LED มาให้แล้วมีเส้น Daytime ที่เป็นรูปตัว C-Clamp เอกลักษณ์ของ Next Gen นะครับตัวนี้ก็เป็นไฟแบบเดิมๆจากโรงงานเลยที่เรามีมาให้นะครับก็ได้ในเรื่องของความสว่างแล้วก็ความปลอดภัยที่มากขึ้นด้วยมาพร้อมกับครอบไฟหน้าที่เข้ากับตรงรุ่นกับ Next Gen เลยนะครับด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกเราก็มีมาให้แล้วเดิมๆจากโรงงานพร้อมกับครอบไฟตัดหมอกนะครับที่เป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ห่วงลากจูงนะครับมีมาให้1ตำแหน่งอยู่ที่ทางฝั่งด้านซ้ายมือนะครับด้านบนบริเวณฝากระโปรงนะครับเราได้ติดสกู๊ปนะครับตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับสีดำตัดกับสีดำด้านนะครับแล้วก็มีรูปนะครับตัวนี้รูปโลโก้เป็นรูปม้ามาแตงนะครับเป็นแบบม้าแบบสีแดงนะครับติดสกู๊ปเนี่ยก็ทำให้ตัวรถของเราดูใหญ่ขึ้นดูบึกบึนขึ้นด้วยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อเลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะครับ มาเวลนะครับขอบ 18 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีตัดกับสีแดงนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับยางซูแม็กนะครับที่เป็นยาง all terrain นะครับสเปคยางอยู่ที่ 265/60 R18 นะครับตัวนี้ใส่มาแล้วขอบ 18 ก็เต็มซุ้มล้อเลยเดิมๆนะครับเราก็มีล้อแม็กมาให้แล้วที่ติดมากับตัวรถเขานะครับก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับเป็นล้ออัลลอยนะครับคันนี้เราเปลี่ยนเป็นล้อแม็กแบบออฟโรดนะครับด้านข้างตัวแก้มเนี่ยก็จะบอกเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบตัวอะคริลิกของเขาก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับพร้อมกับครีบระบายความร้อนนะครับตัวนี้ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED ด้วยตัวครอบกระจกเขานะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้ปรับเลนแบบไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ตัว คิ้วกันศาสตร์นะครับทั้ง 4 จุดเราก็ติดตั้งเพิ่มให้มาพร้อมกับฟิล์มเกรดเซรามิกเลยนะครับตัวนี้รับประกันให้ยาวนานถึง 10 ปีนะครับแล้วก็รองเบ้ามือจับกันรอยนะครับเราก็มีมาให้แล้วที่เราติดตั้งเพิ่มบันไดนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยตัวนี้นะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นลายกราฟิกนะครับพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษรที่เป็นชื่อของลูกค้านะครับเนี่ยครับเดี๋ยวเรามารับชมภายในของตัวรถกันนะครับว่า XLS เนี่ยนะครับตอนนี้เป็นตัว 4 ประตูออโต้ที่ขายดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรโมชั่นเขาแล้วก็การตกแต่งคันนี้นะครับมาพร้อมกับในส่วนของไฟหน้าออโต้นะครับและที่สำคัญไฟหน้าเนี่ยสามารถปรับนะครับสูงต่ำได้ด้วยนะครับเรามีตัวปรับแยกออกมานะครับตัวนี้ไฟตัดหมอกก็สามารถเปิดหรือปิดภายในตัวรถได้นะครับกุญแจก็จะเป็นแบบรีโมทมาให้แล้วนะครับตัวนี้หน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นแบบดิจิตอลขนาด 8 นิ้วนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้ามาให้แล้วด้วยนะครับน้อยรุ่นมากๆเลยที่จะมีพวงมาลัยไฟฟ้าแต่ Ford เราเนี่ยมีมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับหน้าจอกลางนะครับเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบ Ford Pass สั่งสตาร์ทรถด้วยมือถือก็ได้นะสำหรับรุ่นนี้ของเรานะครับโหมดในการขับขี่ต่างๆก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับมาพร้อมกับเกียร์นะครับ6 สปีดอย่างที่อันบอกนะครับใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับขึ้นเขาลงห้วยได้ง่ายมากๆนะครับตัวเบาะนะครับเรามีการอัปเกรดเพิ่มเป็นในส่วนของเบาะหนังคันนี้เบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บแบบสีแดงนะครับทั้งคันเลยที่เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันนะครับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยก็กว้างขวางนะนั่งก็นั่งได้สบายมีเข็มขัดนิรภัยมาให้นะครับ มีตัวรองรับ ISOFIX ซึ่งเป็นคาร์ซีทเด็กนะครับรองรับสำหรับว่า ใครที่มีลูกเนี่ยก็สามารถใช้งานตัวรถของเราได้นะครับนี่ครับ สำหรับตัวท้ายตัวรถนะครับเรามีติดตั้งเพิ่มในส่วนของ roll bar เหล็กที่เป็นของ Outlander นะครับตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับสามารถวางของพาดของนะครับมัดของใช้งานได้จริงนะครับมาพร้อมกับในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนี้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่3นะครับที่ตัว Next Gen เนี่ยย้ายตำแหน่งนะครับมาอยู่ที่ตรงบริเวณฝาเปิดด้านท้ายโลโก้ Ford มีกล้องมองหลังมาให้เดิมๆจากโรงงานด้วยนะครับตัวนี้ก็ภาพก็ขึ้นที่แสดงผลที่หน้าจอของเรากาปิดท้าย FORD ตัวนี้ติดออกมาแล้วรถก็จะดูลงตัวดูเท่ขึ้นด้วยด้านท้ายก็จะดูมีมิตินะครับแล้วก็คันนี้ก็จะมีติดอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับตัวนี้เป็นอะคริลิกแบบนูนนะครับติดทับในส่วนของร่องที่เป็นปั๊มคำว่า Ranger นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับจุดที่โดดเด่นเลยด้านท้ายของเราไฟท้ายตัวนี้เราได้มีการ ใส่ไฟท้ายที่เป็นไฟท้ายแต่งนะครับเป็นตัวรุ่น Wildtrak ตัวท็อปนะครับเป็น LED เต็มระบบนะครับคันนี้นะครับเราก็ติดตั้งเพิ่มพร้อมกับครอบไฟท้ายนะครับ กันชนท้ายนะครับตัวนี้เดิมๆแล้วตัวรถก็จะมีกันชนท้ายที่เป็นทรงห้างนะครับมาให้แต่คันนี้เราได้เปลี่ยนนะครับเป็นใส่ในส่วนของทรงเดลต้า 4x4 นะครับมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าคู่ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับตัวนี้รองเบ้าเวลาก้าวขึ้นเหยียบนะครับยางอะไหล่รุ่น XLS เราก็มีมาให้แล้วนะครับตัวนี้แล้วก็คันนี้นะครับอันมีติดเพิ่มในส่วนของฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับก็ทำให้เปิดฝาท้ายได้ง่ายขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเส้นผ่อนแรงนะครับลูกค้าก็เลือกได้เป็นเส้นผ่อนแรงนะครับหรือเป็นโช้คก็ได้อยากได้แบบไหนบอกมาได้เลยนะครับอันจัดการให้นะครับ เนี่ยครับบันไดเหยียบด้านข้างก็มีมาให้อีกเช่นกันนะครับสำหรับรุ่น XLS ปัจจุบันนี้ XLS เราก็มีมาให้แล้วนะครับ ข้อฝาถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันรุ่นของเราเนี่ยเติมดีเซล B7 นะครับจุได้ 80 ลิตรนะครับเติมเต็มถังเนี่ยนะครับก็วิ่งได้ยาวๆเลยเกือบ 1,000 กิโลเมตรทีเดียวนะครับ XLS เนี่ยนะครับอย่างที่อันบอกนะครับเป็นตัวน้องใหม่ของ Ford เราเลยนะครับแต่คุณภาพเนี่ยคับแก้วมากๆเลยนะครับราคาของเขานะครับอย่างที่อันบอกราคาไม่ถึง 900,000 ได้ 4 ประตูเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะครับแล้วก็อันมีโปรโมชั่นนะครับฟรีชุดแต่งแบบนี้ให้เลยลูกค้าอยากได้แบบไหนทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาหาอันได้เลยนะครับอันจะแนะนำการออกรถให้นะครับพร้อมนำรถไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านให้ได้เลยทุกที่ทั่วประเทศสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับเราเจอกันโอกาสต่อไปสวัสดีครับ